สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูมันดีแฟนคลับ ปิ้ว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  <laughs> คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะที่เราจะลงหน้าของเราก็คือคลิป React Official Trailer ข้ามฟ้าเคียงเธอ The Next Prince Series ค่ะ ก็คือตอนเนี้ยเรากำลังเขาเรียกอะไรนับถอยหลังนะทุกคนประมาณสิบวินะโอ้ยตื่นเต้นมากก็คือแบบอ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะคะฝากด้วยนะทุกคนเราเพิ่ง react คลิปนี้คลิปแรกเลยนะคะ ไปดูกัน
เราขอบใจทุกท่านที่มาร่วมกันในวันนี้
โห
วันนี้เรามีข่าวดีจะมาบอกกล่าวกับทุกคน นี่คือหลานชายของเรา
อลังการมากเลยอะ
คณินอัศวเทวาทิน
โหตัวแม่มากหนู
ใครจะไปคิดว่าวันหนึ่งชีวิตเราจะเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ ก็วันก่อน
อุ้ยเลิศอะลูก
เรายังใช้ชีวิตเหมือนคนธรรมดาอยู่เลย
อุ้ยใครอะน่ารักจัง
การตามหาท่านชายคณินทายาทคนเดียวของอัศวเทวาทินผู้มีชลังคนเดียวที่ฝากฝังอะไรไว้ได้
อุ้ยซีหล่อมาก
น้อมรับคำสั่งฝ่าบาท
อุ้ยยายนิวชนะว่ะ
นินได้แชมป์แล้วนะ
ยายนิวชนะ
แต่อย่าเพิ่งได้ใจไปนะ เพราะสำหรับชาวเอมาลี นินยังไม่แข็งแกร่งพอที่จะเป็นนักกีฬาฟันดาบ
ที่หนึ่งของสมาคมฟันดาบมีดีแค่นี้เหรอ
อุ้ย
นี่คุณเป็นใครวะ
ท่านชายคณิน
อย่ายอมลูก
พระองค์มีสายเลือดของกษัตริย์
คุณพูดอะไรอะ
เอออ่ะ <laughs> พูดอะไรอ่ะอุ้ยอุ้ย
ลงไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพ่อโดนยิงเหรอ
ชุบมีแล้วทำไมต้องมาตามฆ่ากัน
ถ้าคุณอยากรู้ว่าใครทำร้ายคุณกับพ่อก็มีแต่จะต้องไปที่เอ็มมาลี
อุ้ยมีซีนขี่มอเตอร์ไซค์ด้วย
ฟาบาทต้องกลับไปรักษาอำนาจของอัศวเทวาทินรวมถึงเพื่อทำให้เจ้าชายทารินขึ้นเป็นเจ้ามหาชีวิตคนถัดไป
โอ้โหเห็นเห็นชุดเนี้ยตอนในนั้นว่าเลิศแล้วตอนนี้เลิศกว่า
ผมคณิน อัศวเทวาทิน
ทายาทของทั้งสามตระกูลคณิน รามิน และเอวาให้สำนักพระราชวังประกาศข่าวการแข่งขันราชประเพณีครั้งที่ห้าจะเริ่มต้นขึ้นในเร็ววันนี้
อัศวเทวาธินต้องการที่จะขึ้นครองบัลลังก์ต่อ
รวมตัวพ่อแห่งวงการมากนะ
ไม่มีอะไรที่อยู่เหนือการควบคุมของเราได้
สู้ๆนะ
โอ้ my god อู้ขนลุก
ที่หนึ่งสมาคมฟันดาบของจิต
ขนลุก
หลานจะลงแข่งในราชประเพณี ในกฎไม่ได้ระบุหรือพูดว่าผู้หญิงห้ามลงแข่ง
อุ้ย
ถ้าผมไม่เข้าร่วมแข่งขันราชประเพณี ผมจะกลายเป็นคนทรยศต่ออัศวเทวาทินใช่หรือเปล่า
อุ้ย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 
หน้าที่ของคนมีอะไรบ้าง
กับหัวใจ
ปกป้องคณิน ดูแลคณิน รักษาและซื่อสัตย์ต่ออัศวเทวาทิน คือหน้าที่ของคณิน
เราขอสั่งในนามคณินอัศวเทวาทินชรันพิทักษ์เทวาจะต้องมาอยู่ที่วังในฐานะองครักษ์ทุกวัน
หน้าที่ของหลานก็คือการเตรียมการแข่งขันเพียงอย่างเดียว หลานไม่ควรจะเข้าไปเกี่ยวข้อง
ลูกไม่ได้เลือกเกิดมาเป็นผู้หญิง หวังว่าเสด็จพ่อคงเข้าใจ
ผู้ทรงสุดจะเป็นใหญ่ที่สุดในแผ่นดินลุกขึ้นมา
ใช่ location ที่ถ่าย
ถ้าลูกอยากเปลี่ยนแปลงเอมาลีการตั้งใจแข่งให้ชนะก็เป็นอีกหนทางหนึ่ง
ผมจะเข้าร่วมการแข่งขันราชประเพณี อัศวเทวาทินจะลงแข่งด้วย
คนที่รู้การกลับมาของคณินนั้นมีอยู่ไม่กี่คนด้วยกันหลานรีบไปสืบหาดูว่าใครเป็นหนอนบ่อนไส้อยู่ในวัง
พี่
อัศวเทวาทินเปรียบเสมือนดังดวงตะวันของมีนานครินทร์
เจ้ามหาชีวิตเนี่ยเป็นเท่าสารพัดพิษอย่าได้ไว้ใจไป
เจ ไม่รู้ใช่ไหมว่าผมเป็นใครอะ
ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นของของใคร มีหน้าที่ทำอะไร
เราต้องการเอาคนผิดมาลงโทษ เอาความจริงมาให้ได้ คิดว่าทำตามกฎกติกาแล้วจบ การเปลี่ยนแปลงต้องใช้เวลา
ต้องใช้ความกล้าและความตั้งใจจริงต่างหากพี่ค่ะ คุณอุตส่าห์บินข้ามฟ้าไปพาผมกลับมาเนี่ย แล้วคุณจะมาทิ้งกันอย่างนี้เหรอ
กระหม่อมมีเรื่องทูลขอฝ่าบาท หากมีสิ่งใดก้าวล่วงต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยพะยะค่ะ
ผมจะชนะการแข่งขันให้ได้ เพื่อจะได้เป็นเจ้าชายคนต่อไป
ทุกคนเสียงมันอาจจะแทรกนิดนึงนะเราเปิดประตู
หลังจากนี้กระหม่อมอยากให้เราระวังตัวในการใกล้ชิดกันมากขึ้นพะยะค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่บัตรชาน มีนิวมันร้ายน้องนินมันร้ายอ่ะ
ก็จะใกล้
พี่บัตรชาน
ใครจะทำไม ไป กลับห้องกันดีกว่า
เริ่มวันที่สามพฤษภาคมนะคะสามทุ่มครึ่งทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ย้อนหลัง uncut version ทางไอชีอีเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะคะ โอ้ลูกสวยมากทุกคน ขนลุก โอ้ my god ขนลุก จบเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ Official Trailer ข้ามฟ้าเคียงเธอ The Next Prince Series นะคะ Oh my god เขา ไม่คืออันดับแรกเลยนะ พี่ออฟลงทุนมาก หมดไปกี่หลักแล้วเนี่ย แค่สถานที่ก็หมดเยอะแล้วป่ะ หู ไหนจะนักแสดงอีกรุ่นใหญ่ทั้งนั้น พี่ออฟ รันวงการมากค่ะ อุ้ยคุณนาขนลุกไปหมดเลยตอนนี้ เฮ้ย ไม่คิดว่าจะขนาดนี้ Oh my god Oh my god Oh my god แล้วก็ Oh my god อยากดูแล้วว่าวันที่สามพฤษภานะทุกคน มันดีมาก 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 มันดี ไม่ใช่มันดี work มันดีมาก ก็คือ อี พี หนึ่งเราจะ react นะคะหนึ่งถึงสิบสอง เราจะ react นะทุกคน ฝากติดตามด้วยนะคะ Please กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องดูมันดีแฟนคลับด้วยนะคะ ให้ถึง ห้าพันไปห้าพัน sub เอาแค่ ห้าพัน ก่อนหมื่นหนึ่งอย่าเพิ่งว่ากันนะทุกคน ก็คือเราต้องค่อยๆไปเรื่อยๆนะ เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกที่เราออกกล้องมาถ่าย react แบบนี้เหมือนกัน เขินมากเลย ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับดูมันดีแฟนคลับด้วยนะคะ